สวัสดีครับทุกท่านครับ เกือบครึ่งวันครับผม ตั้งแต่เช้ามาเลย ตั้งแต่ตี 5มั้ยกับการเตรียมที่จะร่อนมูลไส้เดือน1 ตันนะครับที่จะส่งวันเสาร์ที่จะถึงนี้ ยังไม่ได้ร่อนครับ ที่เห็นนี่แหละยังไม่ได้ร่อนอยู่กับการเตรียม เดี๋ยวผมพาท่านไปดูว่า มีอะไรบ้างที่ผมเตรียมก่อนจะร่อนครับ ตามผมมาครับ ท่านผู้ชมครับ นี่คือ ที่จะร่อน ส่วนหนึ่งที่ใส่กระมังแล้ว เครื่องร่อน <laughs> เมื่อวานนี้ ร่อนไม่ได้เลยวันก็เลยไปหาอุปกรณ์มานะครับ ชั่วคราวไว้ก่อน ผมทำไงครับ ผมทำตะข่ายพลาสติกนะเข้าไปรองไว้ แล้วก็มัด นะครับ เพราะมันรั่วเหลือเกิน เนาะ ก็ได้นะครับหลังจากที่ซ่อมแล้วก็จะร่อนวันนี้แหละ เอาที่วันนี้ ในการเตรียม ไอ้ร่อนมันไม่ยากหรอกครับมันยากตรงเตรียมนี่แหละ เพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นการเลี้ยงบนพื้น แม้แต่ในกระมังก็ยังชื้นนะครับก็เลยต้องนำมาตาก เห็นไหมครับ ตากในร่ม ตากเต็มพื้นที่หมดเลยครับ1 ตันตอนนี้ได้ไปแล้ว125 กิโล <laughs> ก็ไม่เป็นไรนะครับ เต็มพื้นที่เลย เต็มพื้นที่เลย อ้าวอันนี้พร้อมที่จะร่อนนะครับนี่เราตากแล้วเรามารวมไว้เห็นไหมครับ ท่าน มันละเอียดดีมากๆเลยเห็นไหมครับ เนี่ยแทบจะไม่มีกากเดนเลยเห็นไหมครับความจริงเอาอย่างนี้ไปก็ดีนะเนี่ยไม่ต้องร่อนเลยก็ได้เนาะ ถ้าใครสนใจแบบนี้ก็ได้นะครับส่วนจะร่อนก็โอเค อ้าวทีนี้ไปดูการเตรียม ก็ตัวเดิมนี่แหละแต่ว่า ตากมันทุกพื้นที่ คาดว่าน่าจะได้1 ตันถ้าร่อนเสร็จนะครับ นี่ตากพวกนี้พร้อมที่จะร่อนแล้ว ใส่กระมังไว้แล้วนั้นก็ตากนะครับสแลนนั้นก็ตาก เอามาดูตรงนี้บ้าง ตรงนี้ก็เหมือนกัน ตากลมตากลม ส่วนในกระมังนี้ก็พร้อมจะร่อนหมดนะครับนี่ เห็นไหมครับ พร้อมที่จะร่อนหมดทุกอันเลยก็ต้องเอามาผึ่งอีกนะ เพราะว่ามันชื้นเห็นไหมครับเนี่ยหมดแล้วเนี่ยกินเกลี้ยงแล้วนี่ ไม่มีอะไรเหลือแล้วนะครับก็จะเอามาตากต่อ พวกนี้ตากหมดครับ พวกนี้ใส่กระมังแล้วบางส่วนก็ยังชื้นๆอย่างตัวนี้ชื้นนี่ อันนี้ร่อนไม่ได้นะต้องเอาไปผึ่งใหม่ นะ อันนี้ได้แล้วนะครับเราจับดูถ้ามันเหนืดๆนะไม่ได้เห็นไหมครับ ตากทุกพื้นที่ โอ้วันนี้ถือว่าเป็น โชคดีของผมมากๆเลยคือไม่มีแดดนะครับ ลักษณะนี้เราตากได้สบายเลยครับนะตัวไส้เดือนก็จะไม่ตาย นะ ตัวไส้เดือนก็จะเยอะอยู่ข้างล่างนะเยอะแยะมากมายนะครับ เขาก็จะไปลงอยู่ข้างล่างแหละถึงร้อนไม่ร้อนก็ไปรอไปลงอยู่ข้างล่าง อันนี้เป็นส่วนที่เลี้ยง ในบ่อซีเมนต์นะครับในบ่อปูน ในบล็อกนะในบล็อกมันแปลงผัก เห็นไหมครับนี่ตัว เนี่ยเขาก็จะไปอยู่อย่างเงี้ยตัวใหญ่เลยครับตัวนี้ เนี่ยตัวบักเอฟเลยเห็นไหม นี่ไส้เดือนแอฟริกานะครับยาวเห็นไหมครับ ตัวใหญ่เดี๋ยวเขาก็จะไปลองล่างเอาปิดไว้ก่อน สำคัญว่ามันจะ แห้งให้ผมไหมนี่ มันจะหมาดให้ผมไหมนี่ นู่นนะครับยาวเป็นลูกหูลูกตาเลย ยาวเป็นลูกหูลูกตาสุดลูกหูลูกตาไม่ใช่เป็นลูกหูลูกตา นะพวกนี้ก็ได้นะครับนี่พวกนี้ได้แล้ว อีกสักนิดหนึ่งก็นำไปร่อนแล้วนะครับ ตามมาครับนี่คือการตาก ก่อนร่อนตากก่อนร่อนนะพวกนี้เห็นไหมครับมีแต่ตัวไส้เดือน เนี่ยอีกสักพักหนึ่งผมก็จะมากลับนะครับมันจะเสียเวลาตรงนี้แหละนะ กลับใช้คาดกลับไปกลับมานะ เกลี่ยไว้แต่นะให้เขา ได้รับลมนะตอนนี้ลมดีมาลมมาด้วยลมดีด้วย นะทำให้ มูลที่จะร่อนนั้นก็ หมาดหรือหมังเห็นไหมครับนะพวกนี้ ทั้งนั้นเลย ยังไม่พอนะครับข้างในอีก เห็นไหมเห็นไหมมันทุกพื้นที่เลยวันนี้นะ มันแฉะนะครับเพราะฝนตก ฝนตกนะครับฝนตก จะขึ้นเทอร์มินอลวันที่1นี้ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลย ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้บูธที่ผมนำเรียนว่าผมใช้ได้2บูธนะครับ22 22 24อ่ะนะตอนนี้ก็แบ่ง ให้น้องนัดไป1บูธนะครับน้องนัดเอาบูธ24น้องนัดเขาจะขายไม้สวยงามนะครับเดี๋ยวจะส่งให้ท่านดูว่ามีไม้อะไรบ้าง น้องนัดจอง1บูธผมก็เหลือบูธเดียวบูธ22นะครับ บูธ22น้องนัด24นะก็ไปอุดหนุนกันนะครับบูธติดกัน นะเดี๋ยวผมจะส่งให้ดูน้องนัดเป็น น้องที่ยังไม่เคยเห็นหน้ากันหรอกครับนะแต่ก็ดูแล้วเด็กเป็นเด็กที่มีอัธยาศัยไมตรีดีแล้วก็มีความ กระตือรือร้นนะครับที่จะทำมาหากิน นะส่งต้นไม้ส่งอะไรมาให้ดูสวยๆครับ นะผมคงไม่ได้เอาอะไรไปมากมายก็คงจะมีดินปลูกบ้างอะไรบ้างเนาะ ถือว่าไปประชาสัมพันธ์งานตัวเองนะครับ เอาละครับมาจบลงที่จะร่อนนะ คงต้องมีตัวช่วยแล้ววันนี้ <laughs> ไม่งั้นไม่เสร็จหรอกนะ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมทาง โซเชียลต่างๆนะครับที่ข้อเสนอแนะที่ชมมา ก็สนุกสนานดีครับถามว่าเหนื่อยไหมมันก็มีธรรมดานะครับเหนื่อยแล้วก็พักเราทำงาน ไม่เหนื่อยไม่มีหรอกเราไม่ใช่เครื่องจักรเครื่องยนต์เครื่องจักรเครื่องยนต์มันยังพัง อันนี้คือส่วนที่ร่อนแล้วได้แล้ว นะ ก็ขอบคุณทุกท่านครับ 0818787089 ส่วนท่านที่สั่งไว้ไม่ว่าจะเป็นน้องเนี้ยวนะสระบุรีก็จะส่งตามไปนะครับ เมื่อวานนี้ท่านดร.สมานนะครับท่านเป็น อดีตนายอำเภอเมืองโคราชเรานี่แหละนะครับตอนนี้ท่าน ไปทำสวนอยู่ที่วังน้ำเขียวแล้วท่านก็จะปรับมา ทำเกษตรนะอยู่แถวๆตลาดไทยว่างั้นตลาดเทือกไทยนะครับ ก็คุยเรื่องมูลไส้เดือนเรื่องอะไรต่างๆท่านดร.สมานนะครับ อดีตนายอำเภอเมือง นครราชสีมาหลายท่านคงจะรู้จักท่านนะครับ 0818787089 ย้ำอีกครั้งครับผมสวัสดีครับบุญรักของมีครับผม